สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 10 ความจริงอันขมขื่น เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นในเมืองชิงเหอซูเหยาและไปหลงกลับมายังค่ายทหารในสภาพที่ดูมอมแมมเล็กน้อยจากการเดินทางตลอดคืนไร้ซึ่งร่องรอยของการพักผ่อนแต่กลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นมู่หยางแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจเมื่อเห็นทั้งสองก้าวเข้ามาในห้องทำงานของเขาด้วยสีหน้ามุ่งมั่น ท่านไปหลงคุณหนูซูเหยามู่หยางกล่าวอย่างโล่งใจพวกท่านกลับมาอย่างปลอดภัยข้าขออภัยที่ไม่ได้ส่งหน่วยลาดตระเวนไปช่วย ไม่ต้องห่วงไปหลงตอบเสียงเรียบสีหน้ายังคงฉายแววไม่พอใจที่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องเช่นนี้แต่แววตาที่มองซูเหยากลับมีความซับซ้อนบางอย่างที่มู่หยางอ่านไม่ออกพวกเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ซูเหยาไม่รอช้า เธอเล่าทุกอย่างที่เธอได้รู้มาจากชายชราในโรงน้ำชาและสิ่งที่เธอได้เห็นด้วยตาตัวเองให้มู่หยางฟังอย่างละเอียด เธอเล่าถึงประตูมิตรที่กำลังจะเปิดออกและเรื่องราวของผู้พิทักษ์ประตูที่คอยปกป้องมันไว้พร้อมกับอธิบายพลังงานที่เธอสัมผัสได้ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุของการหายตัวไปของทหาร มู่หยางฟังอย่างตั้งใจใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและคนไม่เชื่อประตูมิตร ผู้พิทักษ์ประตูคุณหนูแน่ใจหรือว่าไม่ได้ฟังเรื่องราวเหลวไหลจากพวกนักเล่านิทานในโรงน้ำชา ไปหลงซึ่งยืนอยู่ข้างๆผู้เสริมข้าเองก็ไม่อยากจะเชื่อแต่เด็กคนนี้สามารถบอกตำแหน่งของคนชุดดำที่ซุ่มโจมตีข้าได้อย่างแม่นยำและพวกมันก็มีพลังประหลาดที่ไม่ใช่วรยุทธ์ที่ข้าเคยพบเจอมาก่อน มันทำให้พื้นที่รอบตัวบิดเบี้ยวได้เพียงเสี้ยววินาที มู่หยางขมวดคิ้วแน่นเขาลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะทำงานของเขาหยิบม้วนแผนที่เก่าๆแผ่นหนึ่งออกมาและกางมันออกบนโต๊ะแผนที่แผ่นนั้นเป็นแผนที่โบราณที่ดูเหมือนจะถูกวาดขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีรอยขาดและสีที่ซีดจางไปตามกาลเวลา ข้าเคยได้ยินเรื่องราวของประตูมิตรมาบ้างเหมือนกันมู่หยางกล่าวเสียงเครียดดวงตาของเขาฉายแววของความรู้และความลับที่ถูกปกปิดเมื่อหลายร้อยปีก่อนในบันทึกของบรรพบุรุษข้าเคยกล่าวถึงประตูแห่งนี้ว่าประตูสวรรค์ผู้คนในยุคนั้นเชื่อว่ามันเป็นประตูที่จะนำพาพวกเขาไปสู่โลกสวรรค์ที่เต็มไปด้วยเทพเซียนและพลังอันบริสุทธิ์ ซูเหยาตาเป็นประกายประตูสวรรค์มีบันทึกถึงมันด้วยเหรอคะ มู่หยางพยักหน้าใช่มันเป็นบันทึกที่ถูกปกปิดมานาน และมีเพียงผู้สืบทอดในตระกูลของเราเท่านั้นที่ล่วงรู้ความจริงมู่หยางชี้ไปที่จุดจุดหนึ่งบนแผนที่บันทึกกล่าวว่ามันเป็นประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ แต่ในภายหลังมันกลับกลายเป็นประตูสู่หายนะผู้ที่ผ่านประตูนี้เข้าไปจะถูกกลืนกินโดยพลังอำนาจที่อยู่ภายในและผู้ที่รอดกลับมาก็จะถูกพลังชั่วร้ายครอบงำจนกลายเป็นปีศาจร้าย ซูเหยาและไปหลงมองหน้ากันด้วยความตกใจพวกเขาไม่เคยคิดว่าความจริงจะน่ากลัวถึงเพียงนี้นี่คือความจริงที่ชาวบ้านไม่มีทางรู้ได้ แล้วผู้พิทักษ์ประตูล่ะคะ มีบันทึกถึงพวกเขาบ้างไหมคะซูเหยาถามต่อ มู่หยางนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง มีบันทึกกล่าวถึงผู้พิทักษ์ประตู เช่นกัน พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ได้รับพรจากสวรรค์ให้มาปกป้องประตูมิตรและพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ใครเข้าใกล้ประตูแห่งนี้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆ ถ้าอย่างนั้นที่พวกคนชุดดำโจมตีเราในป่า ก็เพราะพวกเขาคิดว่าเราต้องการที่จะผ่านประตูนี้เข้าไปใช่ไหมคะ มู่หยางพยักหน้า อาจเป็นเช่นนั้นและอาจจะมีกลุ่มอำนาจอื่นที่ต้องการใช้ประโยชน์จากประตูนี้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างของพวกเขา ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครคือกลุ่มอำนาจนั้น ซูเหยาพูดเสียงเบา พวกเขาคือกลุ่มคนที่ต้องการที่จะใช้ประตูมิตรเพื่อสร้างอำนาจให้ตัวเอง และพวกเขาอาจจะมาจากแคว้นหนาน มู่หยางขมวดคิ้วแน่น แคว้นหนาน เจ้าแน่ใจได้อย่างไร ฉันได้ยินข่าวลือมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านฉินหยางค่ะ ซูเหยาตอบ พวกเขาบอกว่าพวกผู้พิทักษ์ประตู เป็นคนจากแคว้นหนานที่เข้ามาในพื้นที่ของเราเพื่อหาอะไรบางอย่างในป่า และพวกเขาก็จะปรากฏตัวเมื่อมีปรากฏการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้น มู่หยางมองซูเหยาด้วยความสงสัยระคนไม่เชื่อเขาไม่เคยคิดว่าเด็กสาวตรงหน้าจะมีความสามารถในการสืบหาข้อมูลได้ดีถึงเพียงนี้ เอาเถอะ มู่หยางกล่าว ข้าจะรายงานเรื่องนี้ไปยังเบื้องบน แต่ในระหว่างนี้ข้าขอความช่วยเหลือจากคุณหนูในการสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ประตู และประตูมิตรได้หรือไม่ ซูเหยาส่งยิ้มหวาน แน่นอนค่ะท่านแม่ทัพและฉันก็มีแผนการแล้วด้วยค่ะ มู่หยางมองซูเหยาด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดว่าเด็กสาวอย่างเธอจะมีความมั่นใจและกล้าหาญถึงเพียงนี้ แผนการอะไร ไปหลงถามอย่างระแวง ฉันจะไปหาข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ดีที่สุดค่ะ ซูเหยาตอบอย่างมั่นใจ ที่นั่นเป็นแหล่งรวมของคนทุกประเภท และเป็นที่ที่ข้อมูลทุกอย่างจะถูกซื้อขายกัน ไปหลงมองซูเหยาอย่างไม่เชื่อสายตา เจ้าจะไปที่ไหน ฉันจะไปที่หอคณิกาค่ะ ซูเหยาตอบอย่างมั่นใจ ที่นั่นเป็นแหล่งรวมข่าวสารที่ใหญ่ที่สุดในเมือง และฉันก็คิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะไปหาใครผู้ที่กุมเครือข่ายข่าวสารทุกอย่างในเมืองนี้ ไปหลงและมู่หยางมองหน้ากันอย่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยคิดว่าเด็กสาวอย่างซูเหยาจะมีความกล้าหาญและไหวพริบถึงเพียงนี้ หลังจากพูดคุยกันจบมู่หยางได้สั่งให้ทหารจัดเตรียมห้องพักสำหรับซูเหยาและไปหลงเป็นการชั่วคราวซูเหยาใช้เวลาในห้องคนเดียวในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เธอได้รับมาจากมู่หยางอีกครั้งเธอใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตกับแผนที่โบราณของมู่หยางเธอได้เห็นภาพแวบๆของบรรพบุรุษของมู่หยางที่กำลังทำการสำรวจประตูสวรรค์แห่งนี้และเห็นภาพแวบๆของความหวังและความกลัวที่ปะปนกันอยู่ในจิตใจของพวกเขา ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆนี่คือความจริงอันโหดร้ายของโลกนี้ประตูสวรรค์ที่ผู้คนในยุคนี้เคยเชื่อว่าเป็นทางไปสู่ความสุขนิรันดร์แท้จริงแล้วเป็นเพียงประตูสู่หายนะและผู้พิทักษ์ประตูที่ควรจะเป็นวีรบุรุษกลับกลายเป็นผู้ที่ถูกชาวบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นศัตรู เธอตระหนักได้ว่าภารกิจของเธอนั้นซับซ้อนกว่าที่คิดไม่ใช่แค่การปิดรอยแยกมิติแต่ยังรวมถึงการแก้ไขความเข้าใจผิดของผู้คนและการทำความเข้าใจว่าทำไมผู้พิทักษ์ประตูถึงได้ใช้วิธีที่รุนแรงในการปกป้องมัน แล้วมังกรอีกคนที่จะเจอที่หอคณิกาจะเป็นใครกันนะซูเหยาคิดในใจเธอรู้ดีว่าเธอจะต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อทำให้เขาเชื่อในตัวเธอและในภารกิจที่เธอกำลังจะทำเธอเดินไปที่หน้าต่างของห้องพักมองออกไปเห็นเมืองชิงเหอที่เต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านเธอมองเห็นเงาของหอคณิกาที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆและเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่แผ่ออกมาจากที่นั่นพลังงานที่เต็มไปด้วยความลับและความซับซ้อน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยซูเหยาตัดสินใจ เธอรู้สึกตื่นเต้นอย่างประหลาดการผจญภัยครั้งนี้กำลังจะนำพาเธอเข้าสู่โลกที่มืดมนและเต็มไปด้วยความลับเธอจะต้องใช้ความกระล่อนไหวพริบและความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อหาทางเอาตัวรอดและไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครๆจะจินตนาการได้ ตอนที่ 11 แผนการในหอคณิกา ยามราตรีมาเยือนเมืองชิงเหอแสงจันทร์สีนวลสาดส่องลงมาต้องหลังคาที่ทอประกายของหอคณิกาที่มีชื่อว่าหอเหมยฝันตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาเล็กๆส่องประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีมีค่าและเป็นศูนย์รวมของความวุ่นวายยามราตรีซูเหยาในชุดสตรีที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความสง่างามเดินเคียงข้างไปหลงที่ยังคงสวมชุดจอมยุทธสีขาวสะอาดตาทั้งสองดูโดดเด่นท่ามกลางผู้คนที่เดินเข้าออกหอคณิกาแห่งนี้ ไปหลงมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจเจ้าแน่ใจหรือว่าเราต้องมาที่นี่ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสกปรกและอันตรายน้ำเสียงของเขาบ่งบอกชัดเจนว่าเขาไม่คุ้นชินและไม่ชอบสถานที่เช่นนี้แม้แต่น้อย ฉันแน่ใจค่ะซูเหยาตอบอย่างมั่นใจใบหน้าของเธอไร้ซึ่งความหวั่นไหวที่นี่เป็นแหล่งรวมของข่าวสารและผู้คนทุกประเภทและฉันก็คิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะไปหาใครผู้ที่กุมเครือข่ายข่าวสารทุกอย่างในเมืองนี้เธอไม่สนใจสายตาที่เต็มไปด้วยความดูแคลนของผู้คนที่มองมาที่พวกเขา เพราะในสายตาของเธอนี่คือแหล่งข้อมูลชั้นดีที่เธอจะสามารถใช้พลังของตัวเองให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ พวกเขาเดินเข้าไปในหอเหมยฝันภายในเต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่ไพเราะของพินฉีและขลุ่ยที่บรรเลงคลอเคล้ากับเสียงหัวเราะของผู้คนกลิ่นหอมของเหล้าชั้นดีและกลิ่นธูปหอมที่ถูกจุดไว้ทำให้บรรยากาศดูเย้ายวนและน่าหลงไหลซูเหยาใช้สายตากวาดมองไปรอบๆเธอเห็นหญิงสาวในชุดสวยงามกำลังไร่รำอย่างอ่อนช้อยชายหนุ่มกำลังดื่มเหล้าอย่างสนุกสนานและชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวอย่างเงียบๆไปหลงพาซูเหยาไปยังมุมหนึ่งของห้องโถงและสั่งเหล้ามาสองจอกเพื่อกลบเกลื่อนซูเหยาไม่ได้ดื่มเหล้าแต่เธอก็ใช้จังหวะนี้ในการสังเกตการผู้คนรอบข้างเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองเห็นภาพซ้อนของความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในจิตใจของผู้คน เธอเห็นภาพของนักฆ่าที่กำลังวางแผนการลอบสังหารภาพของพ่อค้าที่กำลังวางแผนการค้าที่ไม่ซื่อสัตย์และภาพของหญิงสาวที่กำลังวางแผนการแก้แค้น ท่านไปหลงคะซูเหยาเรียกใบหน้าของเธอฉายแววมั่นใจฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครคือคนที่เราต้องไปหา ไปหลงเงยหน้าขึ้นมองใครน้ำเสียงของเขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัยแต่ก็มีความอยากรู้อย่างที่ไม่อาจซ่อนได้ ชายชราที่กำลังเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวค่ะซูเหยาตอบฉันเห็นภาพซ้อนของเขาที่กำลังกุมเครือข่ายข่าวสารทุกอย่างในเมืองนี้และเขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจียงหลิงด้วยค่ะ ไปหลงมองตามนิ้วของซูเหยาเขาสังเกตเห็นชายชราที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับเขานั่งอยู่มุมห้องอย่างเงียบๆราวกับไม่สนใจสิ่งรอบข้างแววตาที่สงบนิ่งและท่าทางที่ดูเฉียบแหลมทำให้ไปหลงเริ่มเชื่อว่าชายชราคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน เจ้าจะทำอย่างไรไปหลงถาม ฉันจะเข้าไปคุยกับเขาค่ะซูเหยาตอบอย่างมั่นใจฉันจะใช้ความสามารถของฉันในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง และฉันก็จะใช้ข้อมูลที่ฉันมีในการแลกเปลี่ยนกับข้อมูลที่ฉันต้องการค่ะ ไปหลงมองซูเหยาอย่างไม่เชื่อสายตาเจ้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรเจ้าเป็นเพียงเด็กสาวคนหนึ่ง ก็เพราะฉันเป็นเด็กสาวคนหนึ่งนี่แหละค่ะซูเหยาตอบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พวกเขาจะดูถูกฉันและนั่นก็เป็นข้อได้เปรียบของฉันค่ะเธอรู้ดีว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความอันตรายการเป็นคนที่ถูกมองข้ามคือการมีโอกาสที่จะได้เห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ซูเหยาลุกขึ้นยืนและเดินเข้าไปหาชายชราที่กำลังเล่นหมากรุกอย่างสงบเธอก้าวไปที่โต๊ะของเขาอย่างมั่นใจสายตาของเธอจดจ่ออยู่ที่กระดานหมากรุกที่ชายชราเล่นอยู่ท่านลุงคะดิฉันขอร่วมเล่นหมากรุกกับท่านได้ไหมคะ ชายชราเงยหน้าขึ้นมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยระคนไม่เชื่อเจ้าเป็นใครและเจ้ามาสนใจหมากรุกได้อย่างไรน้ำเสียงของเขาเย็นชาและห่างเหิน ดิฉันเป็นนักเดินทางที่กำลังตามหาข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในป่าค่ะซูเหยาตอบอย่างฉลาดและดิฉันก็มีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะช่วยให้ท่านเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นค่ะ ชายชรามองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสนใจและประเมินค่าในตัวเธอเขาเลื่อนตัวหมากรุกบนกระดานให้ช้าลงและจ้องมองซูเหยาอย่างพินิจพิเคราะห์เจ้ามีข้อมูลอะไร ซูเหยาไม่ตอบในทันทีเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อมองเห็นภาพซ้อนของชายชราที่กำลังตาหาตำราลับของปรมาจารย์แห่งลมปราณซึ่งเป็นตำราที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนเธอใช้ข้อมูลนั้นในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ท่านลุงกำลังตาหาตำราลับของปรมาจารย์แห่งลมปราณใช่ไหมคะ ซูเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจดิฉันเห็นภาพซ้อนของท่านที่กำลังตาหามันและดิฉันก็รู้ว่ามันซ่อนอยู่ที่ใดคะ ชายชราเบิกตากว้างด้วยความตกใจและลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความประหลาดใจเจ้าไปรู้เรื่องนี้มาจากที่ใด ตำรานี้หายสาบสูญไปนานแล้ว ดิฉันก็บอกแล้วไงคะว่าดิฉันมีวิชาพิเศษที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นซูเหยาส่งยิ้มหวานถ้าท่านต้องการข้อมูลเกี่ยวกับตำรานั้นท่านก็ต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจียงหลิงกับดิฉันค่ะ ชายชราลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับมานั่งลงที่เก้าอี้เขาจ้องมองซูเหยาอย่างไม่วางตาราวกับพยายามจะหาคำโกหกในดวงตาที่ใสซื่อของเธอแต่เขาก็ไม่พบสิ่งใดเลย เอาล่ะชายชรากล่าวเสียงเรียบข้าจะบอกข้อมูลที่ข้ารู้ให้เจ้าฟังแต่ถ้าเจ้าโกหก เจ้าจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย ซูเหยาส่งยิ้มบางๆดิฉันไม่โกหกค่ะ ชายชราเริ่มเล่าเรื่องราวของเจียงหลิงให้ซูเหยาฟัง เจียงหลิงเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปมาหาสู่ระหว่างที่นี่กับแคว้นหนานเขาเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ประตู และเขาก็เป็นคนเดียวที่สามารถนำทางเราไปหาพวกเขาได้ ชายชราหยุดพูดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ และเขาก็ยังเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ลึกลับที่สุดในโลกนี้ได้ด้วย แหล่งข้อมูลที่ลึกลับที่สุด ซูเหยาถามอย่างตื่นเต้น ใช่ ชายชราตอบ เขาเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสำนักเงาจันทรา กลุ่มข่าวกรองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนี้ สำนักเงาจันทรา ซูเหยาอุทานในใจเธอเคยได้ยินชื่อนี้ในตำราประวัติศาสตร์ที่อ่านมาจากห้องทำงานของมู่หยางมันคือองค์กรลับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนี้ และมีข่าวลือว่าสามารถกุมชะตาของราชวงศ์ได้เลยทีเดียว และเขาอยู่ที่ไหนคะ ซูเหยาถามอย่างกระตือรือร้น เขาอยู่ที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในเมืองนี้ ชายชราตอบ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอด เวลาเขาจะปรากฏตัวเมื่อมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นเท่านั้น ซูเหยาสูดหายใจเข้าลึกๆนี่คือเบาะแสสำคัญ เธอขอบคุณชายชราและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำราโบราณที่เธอเห็นภาพซ้อนให้เขาก่อนจะเดินกลับมาหาไปหลง ท่านไปหลงคะ ซูเหยาเรียกด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในเมืองนี้ค่ะ ไปหลงมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เขาสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้ข้อมูลมาง่ายดายถึงเพียงนี้ เจ้าไปรู้เรื่องนี้มาจากที่ใด ไปหลงถาม ฉันก็แค่ใช้ความสามารถของฉันในการสื่อสารของฉันนะคะ ซูเหยาส่งยิ้มหวาน แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปหาเขาให้ได้ค่ะ ไปหลงถอนหายใจเฮือกใหญ่ หาคนในเมืองใหญ่แห่งนี้ยังยากเลย เจ้าจะไปตามหาพ่อค้าที่เดินทางไปมาไม่แน่นอนได้อย่างไร ฉันคิดว่าเราต้องใช้ความสามารถของฉันในการหาเขาค่ะ ซูเหยาตอบอย่างมั่นใจ ฉันจะใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อหาตำแหน่งของเขาค่ะ ไปหลงมองซูเหยาอย่างพินิจพิจารณา เขายอมรับในความฉลาดของเธอ แต่เขาก็ยังคงไม่เชื่อว่าเด็กสาวอย่างเธอจะสามารถเอาตัวรอดในสถานที่อันตรายเช่นนี้ได้ เอาเถอะ ไปหลงตัดสินใจ ข้าจะพาเจ้าไปที่นั่น แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาด เจ้าต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ได้เลยค่ะ ขอบคุณท่านไปหลงมากค่ะ ซูเหยาส่งยิ้มกว้างอย่างผู้มีชัยชนะในสงครามประสาทเล็กๆอีกครั้งหนึ่งเธอรู้ดีว่าเธอได้ก้าวเข้าใกล้เป้าหมายหลักของเธอไปอีกก้าวแล้ว และเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า ตอนที่ 12 ก้าวเข้าสู่โลกของเงาจันทรา ซูเหยาและไปหลงออกเดินทางจากค่ายทหารในยามรุ่งสางพวกเขามุ่งหน้าไปยังใจกลางเมืองชิงเหอเพื่อตามหาเบาะแสของเจียงหลิงชายผู้เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงผู้พิทักษ์ประตูตามข้อมูลที่เธอได้รับมาจากตลาดมืดไปหลงยังคงมีสีหน้าไม่พอใจกับการเดินทางที่ดูเหมือนจะไร้จุดหมายแต่ความทึ่งในความสามารถที่เหนือธรรมชาติของซูเหยาก็ทำให้เขาจำต้องก้าวเดินตามเธอไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เจ้าแน่ใจหรือว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้จะใช่ที่พักของเขาไปหลงเอ่ยถามเมื่อพวกเขาหยุดยืนอยู่หน้าโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าโรงเตี๊ยมหงเหินที่ดูหรูหราและโอ่อ่าเกินกว่าที่พักของพ่อค้าเร่ร่อนทั่วไปจะพักอาศัย ฉันแน่ใจค่ะซูเหยาตอบอย่างมั่นใจเธอมองเห็นภาพซ้อนของบุรุษผู้หนึ่งที่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ชั้นบนของโรงเตี๊ยมใบหน้าของเขาดูคุ้นเคยอย่างประหลาดมันคือภาพที่เธอเคยเห็นในนิมิตเมื่อตอนที่เธอล้มลงในป่าเหมันทมิฬหนึ่งในเจ็ดบุรุษที่ถูกเรียกว่ามังกร พวกเขาก้าวเข้าไปในโรงเตี๊ยมภายในตกแต่งอย่างสวยงามและหรูหราเกินกว่าที่ซูเหยาจะจินตนาการไว้ในโลกยุคโบราณพื้นทำจากไม้เนื้อดีขัดเงาจนสะท้อนแสงไฟจากโคมไฟที่แขวนอยู่ทั่วห้องโถงผู้คนภายในโรงเตี๊ยมต่างแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ตัดเย็บอย่างดีพวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและดื่มด่ำกับอาหารชั้นดีที่ถูกเสิร์ฟบนโต๊ะซูเหยาใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อสอดส่องอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นและเธอก็เห็นภาพซ้อนของเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอยู่บนหลังคาโรงเตี๊ยมนั่นหมายความว่าเจียงหลิงไม่ได้อยู่คนเดียวเขาต้องมา มีคนคุ้มกันที่เก่งกาจไม่แพ้ไปหลงอยู่ด้วย ไปหลงและซูเหยาเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสองของโรงเตี๊ยมพวกเขาก้าวไปที่ห้องหนึ่งที่อยู่สุดทางเดินซูเหยาเคาะประตูเบาๆมีผู้ใดอยู่หรือไม่ซูเหยาเอ่ยถาม ประตูถูกเปิดออกเผยให้เห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ดูมีอายุเพียง20ปลายๆเขาสวมชุดผ้าไหมสีเขียวเข้มใบหน้าคมคายดวงตาฉายแววเจ้าเล่ห์แต่ก็ซ่อนไว้ซึ่งความเฉียบแหลมเขาคือเจียงหลิงผู้เป็นหนึ่งในเจ็ดมังกร เจียงหลิงมองซูเหยาและไปหลงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและคนสงสัยพวกท่านเป็นใคร และมาหาข้าด้วยเหตุอันใด น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงไว้ด้วยความระแวง เรามาหาข้อมูลบางอย่างค่ะซูเหยาตอบอย่างมั่นใจและเราก็รู้ว่าท่านคือคนเดียวที่สามารถให้ข้อมูลกับเราได้ เจียงหลิงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเขากวาดสายตามองไปหลงที่ยืนอยู่ข้างๆซูเหยาไปหลงไม่คิดว่าท่านจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง ข้าแค่พาแขกมาหาเจ้าไปหลงตอบเสียงเรียบส่วนเรื่องอื่นเจ้าคงต้องคุยกับนางเอง เจียงหลิงมองซูเหยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยเขาไม่เคยเห็นไปหลงยอมลดตัวลงมาเป็นคนนำทางให้ใครมาก่อนโดยเฉพาะเด็กสาวอย่างซูเหยาเชิญท่านทั้งสองเข้ามาในห้องเถิดเจียงหลิงผายมือเชิญพวกเขาเข้าไปในห้องของเขาไม่ได้หรูหราเท่ากับห้องโถงแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบมีหนังสือและตำรามากมายวางอยู่บนโต๊ะและชั้นหนังสือบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ เจียงหลิงนั่งลงบนเก้าอี้ไม้และชงชาให้ซูเหยาและไปหลงเชิญท่านทั้งสองนั่งก่อนเถิดเจียงหลิงกล่าวข้าไม่คิดว่าท่านไปหลงจะมาหาข้าถึงที่นี่ด้วยตัวเอง และข้าก็ไม่คิดว่าท่านจะมาพร้อมกับเด็กสาวที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับโลกยุทธภพเลยแม้แต่น้อย อย่าได้ดูถูกนางไปหลงพูดเสียงแข็งนางมีความสามารถที่เจ้าคาดไม่ถึง เจียงหลิงส่งยิ้มบางๆเช่นนั้นหรือถ้าอย่างนั้นคุณหนูก็คงมาหาข้าเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างใช่ไหม ข้ามีเบาะแสบางอย่างเจียงหลิงตอบข้าได้ยินมาว่าพวกเขากำลังจะไปที่หุบเขาแห่งความเงียบซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาและเป็นที่ที่พวกเขาจะทำการประกอบพิธีกรรมบางอย่างเพื่อปิดประตูมิตร พิธีกรรมซูเหยาถามอย่างสงสัยพิธีกรรมอะไร ข้าไม่รู้ เจียงหลิงตอบ แต่ข้าก็มีข้อแลกเปลี่ยนอีกอย่าง ข้อแลกเปลี่ยนอะไร ซูเหยาถาม ข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าในการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของทหาร เจียงหลิงตอบ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขามีพลังที่เหนือธรรมชาติ และข้าก็ต้องการที่จะรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ ซูเหยาส่งยิ้มหวาน ได้เลยค่ะ และฉันก็คิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะไปหาใครผู้ที่กุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ไปหลงและเจียงหลิงมองหน้ากันอย่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยคิดว่าเด็กสาวอย่างซูเหยาจะมีความกล้าหาญและไหวพริบถึงเพียงนี้ เจ้าจะไปหาใคร ไปหลงถาม ฉันจะไปหาเฟิ่งหงค่ะ ซูเหยาตอบอย่างมั่นใจ บุรุษผู้ที่กุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ และเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเราในการแก้ไขปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นได้ ไปหลงและเจียงหลิงมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตา พวกเขาไม่เคยคิดว่าเด็กสาวอย่างซูเหยาจะมีความกล้าหาญและไหวพริบถึงเพียงนี้ และพวกเขาไม่เคยคิดว่าภารกิจที่พวกเขาคิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังจะกลายเป็นเพียงส่วนเล็กๆของปริศนาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากนัก ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป